ก็อย่างที่ได้บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกอะครับเพื่อนๆ ผมจะเริ่มตั้งแต่คลิปวิดีโอนี้เป็นต้นไปเลยเนาะ ส่วนว่ามันจะตรงใจกับคนดูหรือไม่ตรงใจกับคนดู อันนี้ก็ผมแนะนำนะครับ ถ้าอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการทำนาข้าวให้มากขึ้น ที่เป็นเนื้อหารวมๆทั่วๆไปจิปาถะร้อยแปดของเรื่องราวที่เราได้ทำเป็นคลิปวิดีโอขึ้นมาเนี่ยลองไปดูใน playlist การทำนาข้าวไม่เผาฟางเพื่อนๆใน playlist นี้มันจะรวมทุกอย่างเลยปนเปกันไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินเรื่องโรคเรื่องพันธุ์ข้าวเรื่องปัญหาเรื่องการจัดการรวมกันอยู่ในนั้นหมดเลยคลิปวิดีโอนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะเริ่มต้นลำดับขั้นตอนที่สำคัญสำคัญให้เนื้อหามันเป็นหมวดหมู่ให้เพื่อนๆได้ดูกันเพราะมันจะได้ทำให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมเรื่องราวที่ผมจะพูดในวันนี้คือเรื่องเมล็ดพันธุ์ข้าวครับเพื่อนๆเมล็ดพันธุ์ข้าวที่จะพูดในวันนี้ไม่ใช่การส่งเสริมการขายของเมล็ดพันธุ์ข้าวนะและเมล็ดพันธุ์ข้าวที่จะพูดในวันนี้ไม่ได้ทำขึ้นเพื่อที่จะวิพากษ์วิจารณ์หรือโจมตีผู้จำหน่ายพันธุ์ข้าวเราทำความเข้าใจกันแบบนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดคิดว่าเราออกมาโจมตีไม่ใช่นะครับเราออกมาให้ความรู้กับคนที่ยังไม่มีความรู้มากพอเคยสงสัยไหมเพื่อนๆเม็ดข้าวที่เราซื้อในตลาดทั่วๆไปหรือเมล็ดข้าวที่เราเก็บพันธุ์ไว้เองเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรแน่นอนครับผู้จำหน่ายพันธุ์ข้าวเขาก็มีกฎเกณฑ์มาตรฐานของเขาในการทำพันธุ์ข้าวเพื่อจำหน่ายเนาะแต่ใน ช่วงที่มันมีความวิกฤตต่อความต้องการเมล็ดพันธุ์สูงเนี่ยเพื่อนๆมันจะมีลูกตามน้ำหรือว่าลูกลักไก่นะย้ำนะข้อนี้ไม่ใช่การโจมตีนะเราเล่าถึงสถานการณ์ของเหตุการณ์จริงที่เราได้สัมผัสและได้เจอมาลูกตามน้ำคืออะไรลูกตามน้ำคือมันเป็นงี้เมื่อ demand มันเยอะกว่า supply เนี่ยเพื่อนๆมันทำให้ข้าวที่จะเก็บพันธุ์มันเก็บเกี่ยวเร็วกว่าปกติพอมันเก็บเกี่ยวเร็วกว่าปกติอ่ะมันเลยทำให้เม็ดเพื่อนๆลองไปสังเกตดูเวลาซื้อกระสอบนะกระสอบทั่วๆไปนะในตลาดนะอันนี้ผมพูดถึงในตลาดก่อนนะยังไม่พูดถึงเรื่องของการเก็บพันธุ์เองนะในตลาดเพื่อนๆลองลองให้เขาจิ้มกระสอบอะลองลองสุ่มตัวอย่างของข้าวมาดูสักหนึ่งกำมือเนี่ยแล้วเพื่อนๆแผมือออกครับเพื่อนๆพอแผมือออกเนี่ยเพื่อนๆเอาสองกระแสงนะครับเอาสองกระแสงเต็มๆนะอย่าเอาไปดูในที่ร่มนะครับ พอดูในแสงเต็มๆเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดูความเป็นสีน้ำตาลกับความเป็นสีเขียวมัวมันจะเห็นได้ชัดเจนมากเลยครับถ้าคุณเห็นว่าเมล็ดข้าวที่เป็นสีเขียวมัวนะสีเขียวมัวนะข้าวกลุ่มนี้นะถ้าเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการเก็บเกี่ยวก่อนอายุคือข้าวยังไม่ถึงกำหนดแล้วเก็บเกี่ยวแล้วก็รวบรวมพันธุ์มาครับมันจะเป็นแบบนั้นแต่มันจะมีอีกแบบหนึ่งเพื่อนๆเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าลูกตามน้ำใช่ไหมครับแต่มันจะมีลูกลักไก่อีกลูกหนึ่งก็คือลูกที่ข้าวพอเวลามันตลาดมันตายเช่นเก็งไว้ว่า รุ่นนี้ความต้องการของข้าวสีหนึ่งมันมีความต้องการเยอะ supply ก็ผลิตมามาก พอมากปุ๊บปรากฏว่าขายไม่หมด ก็ค้างสต็อกด้วยความหัวใสของพ่อค้าก็ใช้วิธีการ repack ครับเพื่อนๆ repack ก็คือเอาข้าวกลุ่มนี้แหละไปเจือจางสัดส่วนอาจจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อพื้นที่ต่อปริมาณข้าวใหม่ มันจะทำกันแบบนี้แหละเพื่อนๆ มันเลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าทำไมข้าวที่ซื้อกระสอบมา มันจึงมีเปอร์เซ็นต์หรืออัตราการงอกที่มันไม่เหมือนกับที่เราเก็บพันธุ์ไว้เอง เราเราต้องเข้าใจนะเพื่อนๆนะ การเป็นร้านค้าย่อยเนี่ยเป็นผู้รับความเสี่ยงสูง แล้วสมมุติว่าเอาข้าวพันธุ์สายพันธุ์นึงอะมาเก็บไว้ในสต็อก แล้วมันขายไม่หมดเนี่ยเขาจะเอาไปทำยังไงครับเพื่อนๆ จะขายเป็นข้าวค้างสต็อก โดยที่ลดราคาเหรอ ทั้งๆที่ต้นทุนก็มาสูง มันก็ทำไม่ได้ถูกไหมอะแล้วกระสอบนึงอะถามว่ามันกำไรเยอะไหมมันก็ไม่กำไรไม่ได้เยอะหรอกจริงไหมครับ เขาก็เลยต้องเลือกเอาวิธีการ repack repack ก็คือการเอาสมมุติเอาข้าวค้างสต็อกเก่าเนี่ยมา ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเอามารวมกับข้าวข้าวใหม่ที่เป็นสายพันธุ์เดียวกันอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถูกปะทีนี้คุณแยกไม่ออกเลยว่าอันไหนคือใหม่อันไหนคือเก่า แล้วมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเวลาคุณแช่แล้วคุณวักคุณบ่มเนี่ยทำไมข้าวมันถึงงอกไม่ดีทำไมข้าวมันถึงมีเปอร์เซ็นต์การเกิดที่ไม่ดี เหตุผลส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องนี้คนขายเขาไม่บอกคุณนะเพื่อนๆนะแล้วคนรวบรวมพันธุ์คนทำพันธุ์คน packing คน repack เขาไม่บอกให้คุณฟังนะครับแต่เรื่องนี้มันมีมานานแล้วครับเพื่อนๆนานพอๆกับเรื่องที่เอา เมล็ดข้าวดีดข้าวป๋าเนี่ยมาใส่ในกระสอบพันธุ์ข้าวออกมาวางจำหน่ายให้พวกคุณเอามาปลูกกันจนเต็มบ้านเต็มเมืองทุกวันนี้แหละครับพอๆกันเลยวิธีการแบบนี้มันเริ่มมาจากต้นเรื่องก็คือนั่นแหละกลุ่มเครือข่ายที่ผลิตพันธุ์ข้าวเพื่อการ จำหน่ายเนี่ยวันนี้เราประเด็นของวันนี้เราไม่ได้มาพุ่งเป้าของการมาหาว่า เมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บมาเนี่ยที่เราเมล็ดพันธุ์ที่เราซื้อมาเนี่ยร้านไหนมันดีร้านไหนไม่ดีนะครับเพื่อนๆไม่ใช่นะเรา อยากจะสอนให้คุณแยกความแตกต่างของเมล็ดพันธุ์ดีกับเมล็ดพันธุ์ไม่ดีเออมันเป็นแบบนี้ ที่นี่เนี่ยไอ้จุดที่มันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เขาเรียกว่าค้างสต็อกมารวมอะอย่าง ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาไปผสมกับข้าวใหม่เนี่ยไอ้นี่แยกยากครับเพื่อนๆมันแยกยากแทบจะดูไม่ออกเลยแต่มันจะรู้ก็ต่อเมื่อข้าวมันลงมาอยู่ในน้ำหนึ่งคืนนะเพื่อนๆพอมันลงไปอยู่ในน้ำหนึ่งคืนปุ๊บเนี่ยถ้ามันเกิดเป็นเมือกแล้วก็มีกลิ่นเปรี้ยวนะออกเปรี้ยวเลยนะไม่ใช่ออกแบบว่าแต่ถ้าคุณเอาไปใส่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้วเนี่ยแล้วมันมีกลิ่นแรงมากเลยฟึ่งขึ้นมาเนี่ยเรามีฟองขึ้นแบบเต็มน้ำเลยเนี่ยเพื่อนๆฟองก็ฝ้าขึ้นเป็นเมือกขึ้นเต็มน้ำเลยเนี่ยสัญญาณนี้บอกให้เรารู้ได้เลยนะครับว่าเปอร์เซ็นต์ของเม็ดข้าวที่เป็นหนอเนี่ยที่จะงอกได้สมบูรณ์เนี่ยลดน้อยลงแน่นอนเพราะถ้ามันเป็นข้าวที่มันปกติเองตามธรรมชาตินะเพื่อนๆนะที่มันตามอายุตามรอบตามฤดูกาลของมันนะมันจะไม่เป็นแบบนั้นครับมันจะไม่มีเมือกนะครับหนึ่งนะมันจะไม่มีเมือกมันจะไม่มีฝ้าข้อนี้เป็น ขึ้นบนพื้นผิวน้ำเด็ดขาดในการสังเกตข้อหนึ่งเลยนะกับเรื่องของเมล็ดพันธุ์ในส่วนตรงนี้เนี่ยตั้งใจว่าผมจะตัดไว้แค่นี้แต่ไหนๆก็พูดแล้วก็ขออนุญาตยืดรายละเอียดของคลิปวิดีโอมาอีกนิดนึงถึงเรื่องของการแช่เมล็ดพันธุ์นิดนึงครับเพื่อนๆครับเทคนิคการแช่เมล็ดพันธุ์ระหว่างดินเหนียว กับดินทรายเนี่ยมีความแตกต่างกันนะเพื่อนๆนะคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่เจอปัญหาแช่ข้าวหวานแล้วเนี่ยเม็ดข้าวมันตกลงไปบนพื้นแล้วเนี่ยมันกังเลยแล้วมันมันไม่งอกเลยรากก็แห้งจาวก็แห้งเม็ดก็กิ้งอยู่บนผิวดินอ่ะพวกดินทรายดินร่วนดินตะกอนอ่ะเคยเจอไหมถ้าคุณเคยเจอปัญหานี้คุณฟังคลิปเรานะแล้วคุณจะเข้าใจถึงปัญหาแล้วคุณจะเข้าใจถึงวิธีการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ได้แล้วมันจะทำให้ประสิทธิภาพของข้าวในนาคุณค่อยๆดีขึ้นตามลำดับจากองค์ความรู้ของคุณที่ได้จากคลิปวิดีโอนี้ครับในสภาพดินขออธิบายงี้ก่อนเพื่อนๆเพื่อนๆรู้ไหมว่าการแช่ข้าวหนึ่งคืนสองคืนสามคืนที่จมอยู่ในน้ำกับการแช่ข้าวยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วบ่มอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นสี่สิบแปดชั่วโมงเนี่ยเพื่อนๆเจริญเติบโตไม่เหมือนกันมันเจริญเติบโตไม่เหมือนกันตรงไหนเมล็ดข้าวที่จมน้ำมากกว่าสองคืนขึ้นไปมันไม่รู้ว่ามันจะด้วยความตั้งใจหรือมีเหตุอันจำเป็นหรือว่ามันจะอะไรก็ตามแต่นะที่มันจำเป็นต้องอยู่ในบ่อซีเมนต์ที่เราแช่ค้างไว้เนี่ยหนึ่งคืนสองคืนหนึ่งคืนผมไม่พูดถึงนะเอาตั้งแต่สองคืนไปเลยสองคืนสามคืนเนี่ยเพื่อนๆสองหรือสามคืนเนี่ยถ้ามันแช่อยู่ในน้ำแล้วเนี่ยถ้าเราวักขึ้นมาเนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์ของการยืดตัวที่เร็วมากๆเลยเพื่อนๆเร็วกว่าการที่เราแช่น้ำคืนเดียวเหตุผลทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นสาเหตุที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าน้ำมันไปทำปฏิกิริยากับแป้งทำให้แป้งมันคลายตัวพอแป้งมันคลายตัวปุ๊บเนี่ยกระบวนการ ทำงานของเอนไซม์ที่มันทำหน้าที่เปลี่ยนแป้งกลับมาเป็นน้ำตาลเนี่ยเพื่อนๆมันก็ง่ายแล้วมันก็เร็วคุณลองหลับตานึกภาพดูสิว่าแป้งที่มันยังไม่คลายตัวสมบูรณ์ดีอ่ะอย่างเราแช่หนึ่งคืนแล้วเอาไปบ่มเนี่ยการคลายตัวมันยังไม่ยังไม่จัดว่าสมบูรณ์พอมันไม่สมบูรณ์ปุ๊บเนี่ยเวลาเราเอาไปหว่านลงแปลงอ่ะเพื่อนๆมันไปเจอกับสภาพอากาศร้อนบ้างแล้งบ้างแห้งบ้างใช่ไหมมันก็เลยทำให้อะไรครับมันก็เลยทำให้ความชื้นในเม็ดมันไปก่อนกำหนดพอไปก่อนกำหนดปุ๊บอะข้าวแทนที่มันจะทำหน้าที่ย่อยเอนไซม์ของแป้งอะมาเป็น น้ำตาลแล้วเอามาใช้เป็นพลังงานที่จะทำให้ต้นกระรากอ่ะมันเจริญเติบโตได้อ่ะมันหายเลยเพื่อนๆพอมันหายปุ๊บมันก็ทำให้ต้นข้าวเริ่มแต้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 แล้วก็ใช้เวลาหลายวันเลยสองวันสามวันสี่วันห้าวันสาเหตุมันเป็นอย่างนั้นคือไอ้เรื่องจำนวนการบ่มเนี่ยต้องเนี่ยผมให้เป็นเงื่อนไขเดียวกันก็คือบ่มคืนนึงแล้วหว่านโดยใช้โดรนโดยใช้เป้สะพายหลังเครื่องพ่นนะไม่ต้องบ่มหลายคืนเพื่อนๆบ่มแค่คืนเดียวกับเงื่อนไขของการแช่ เมล็ดพันธุ์หนึ่งคืนแช่เมล็ดพันธุ์สองคืนสามคืนสี่คืนห้าคืนเนี่ยแช่ได้นะครับเพื่อนๆแช่ได้อยู่ได้เป็นอาทิตย์อะจมอยู่ในน้ำอะอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยไม่เน่านะครับถ้าคุณมีเหตุอันจำเป็นจริงๆกับเหตุการณ์ดังกล่าวนะมันสามารถจมอยู่ในน้ำได้เป็นอาทิตย์เลยครับไม่เสียหายเฉพาะในกรณีที่เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราเชื่อใจได้ว่ามันคือเมล็ดพันธุ์ใหม่จริงๆที่เราเป็นคนเก็บหรือจากแหล่งที่เราซื้อแล้วเราเชื่อถือได้จริงๆว่ามันคือเมล็ดพันธุ์ใหม่จริงๆแบบนี้ทำได้ครับเพื่อนๆไม่มีปัญหาเลยแต่ถ้าคุณซื้อมาจากตลาดแล้วเขาบอกว่ามันมันไหมมันไหมแล้วคุณเอาแช่ไปปึ้งปุ๊บแล้วมันเกิดฟองเกิดฟองเต็มเลยพอเกิดฟองเสร็จปุ๊บเกิดฝ้าขึ้นที่ผิวน้ำนะอันนี้ให้รู้เลยว่ามันคือข้าวปนปนคือข้าวเมื่อฤดูกาลที่แล้วเอามาคลุกเคล้ากับข้าวในฤดูกาลปัจจุบันมันเลยทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นกับเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เราแช่อยู่ในน้ำครับมาถึงตรงนี้เนี่ยเราพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมเพื่อนๆว่าลักษณะการแช่เมล็ดพันธุ์ที่แช่หนึ่งคืนแช่สองคืนเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรกับการเจริญเติบโตของต้นข้าวกับประสิทธิภาพการโตของต้นข้าวในนาที่เป็นดินทรายดินร่วนดินตะกอนเนี่ยให้แช่ฟังดีๆนะครับให้แช่เมล็ดพันธุ์ตั้งแต่สองคืนขึ้นไปโดยจมอยู่ในน้ำอย่างนั้นนะแล้วหาภาชนะปิดอย่าให้น้ำแห้งแล้วอย่าให้ถูกแสงโดยเฉพาะข้าวจัสมินนะครับโดยเฉพาะข้าวจัสมินนะข้าวที่งอกง่ายๆนะในขณะที่เพื่อนๆแช่อยู่ในน้ำเพื่อนๆลองเปิดกระสอบดูสิขณะที่ยังไม่ได้เอาขึ้นจากน้ำนะประมาณคืนที่สองคืนที่สามคุณจะเริ่มเห็นแววตรงจมูกข้าวมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆก็จะเริ่มมันจะเริ่มแตกตาแต่มันแตกไม่ได้เพราะมันไม่ได้แสงมันไม่ได้ออกซิเจนมันอยู่ในน้ำไงมันรอรอวันที่เม็ดข้าวเนี่ยจะพ้นพ้นน้ำขึ้นมาแล้วพอมันพ้นน้ำปุ๊บเพื่อนๆมันไปเร็วมากเลยครับมันแทงหนอแทงรากเร็วมากเลยฟึ่งฟั่งฟึ่งฟั่งเร็วมากเลยเนี่ยก็ลองเอาหลักการนี้นะไปใช้กับดินทรายดินร่วนดินตะกอนนะที่คนหลายๆคนเอาไปหว่านแล้วเม็ดข้าวมันไม่ขึ้นแล้วก็จำเป็นจะต้องไปใช้เมล็ดพันธุ์ทั้งสีถังห้าถังหว่านเพราะว่าหว่านไปแล้วข้าวก็ขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งขึ้นละเม็ดบางทีก็เม็ดกิ้งบางทีก็เม็ดไม่กิ้งนี่ก็เอาวิธีการนี้ไปแก้ไขปัญหานี้ได้นะเพื่อนๆนะได้ผมรับประกันเลยว่าได้ผลนะครับได้ผลก็คือลูบเทือกลูบเทือกเซ็ตอย่ารีบทิ้งน้ำนะเล่นเทือกถ้ามันเป็นนาที่มันเป็นนาแบบพื้นๆเดิมๆเองเลยเนี่ยก็ ถ้าจะลดความเสี่ยงของปัญหาเรื่องดินมันตกผลึกมันงึบมันงับเร็วเกินน่ะก็อาจจะวันที่ชักล่องก็หว่านตามหลังเลยก็ได้สำหรับแปลงนาดินร่วนดินทรายดินตะกอนนะแต่กับสภาพนาที่เป็นดินเหนียวดินเหนียวไม่มีข้อจำกัดเพราะว่าดินเหนียวมันเป็นดินที่ดินมันมีความชื้นสูงเม็ดข้าวเวลามันฝังลงไปในดินครึ่งเม็ดมันก็ยังดึงความชื้นจากจากเลนจากตมอ่ะขึ้นมาที่เข้าไปที่เมล็ดแล้วทำให้แป้งมันค่อยๆเปลี่ยนกระบวนการทำเอนไซม์ก็ทำหน้าที่ค่อยๆย่อยแป้งกลับมาเป็นน้ำตาลให้หน่อข้าวเนี่ยเจริญเติบโตได้นี่คือความแตกต่างระหว่างดินเหนียวกับดินทรายที่เราควรมีหลักและวิธีการในการจัดการที่แตกต่างกันไป นะครับมันอาจจะเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อสำหรับบางคนที่ไม่มีประสบการณ์กับเรื่องนี้แล้วก็ปวดหัวกับการแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้แต่เพื่อนๆเชื่อไหมว่าเรื่องผิวเผินที่คุณบอกว่าเรื่องเด็กๆมาเล่าทำไมเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมว่ามันคือปัญหาระดับชาติเลยนะออกแบบเม็ดข้าวเปลือกแช่น้ำปกติมันก็จะมีกลิ่นธรรมชาติของมันใช่ไหมของคนที่ไม่มีพื้นฐานความรู้หรือแม้กระทั่งคนที่ทำมานานปีดีดักนะเพื่อนๆนะคือผมได้เสียงสะท้อนจากบ้านโซนกำแพงเพชรพานกระต่ายคุยประดูพวกนั้นอ่ะคีรีมาศน่ะนี่แหละถามกลับมาปัญหานี้แหละในฤดูแล้งอ่ะฤดูฝนไม่ค่อยเจอปัญหาละเม็ดแต่พอฤดูแล้งปุ๊บรู้ไหมว่าเขาแช่ข้าวกันกี่ถังเพื่อนๆโซนนั่นอ่ะบางกะสีถังบางกะห้าถังเลยเนาะหวานกันอ่ะแล้วห้าถังสีถังห้าถังขึ้นแบบไหนเพื่อนๆรู้ไหมขึ้นแบบประมาณข้าวสองถังครึ่งอ่ะเออหรือสองถังอ่ะข้าวจะขึ้นแบบนั้นอ่ะทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นเพราะเราไม่เข้าใจไงก็เอาวิธีการนี้นะมามาจัดการนะครับมันก็ปัญหานี้มันก็จะดีขึ้นทีนี้จะบอกข้อดีเนาะข้อดีของการที่เราแช่น้ำตั้งแต่สองคืนขึ้นไปเนี่ยข้อดีคืออะไรข้อดีคือมันจะทำให้ หน่อข้าวกับรากข้าวเจริญเติบโตเร็วมากเร็วกว่าการที่เราแช่หนึ่งคืนทั้งนี้ทั้งนั้นควบรวมทั้งสภาพดินเหนียวด้วยนะเพื่อนๆนะที่พูดนี่นะงั้นถ้ามันมีข้อดีอย่างนี้แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับดุลวินิจของเพื่อนๆแล้วนะว่าเพื่อนๆจะแช่เมล็ดข้าวจมอยู่ในน้ำกี่คืนเนาะผมคงไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมอีกแล้วเนาะว่าอืมทำไมข้าวมันถึงยืดตัวช้าทำไมถึงของคุณถึงสามวันสี่วันคุณใส่น้ำข้าวคุณพ้นน้ำเลยแต่ทำไมของเราอ่ะสิบวันแล้วของเรายังต้นแค่นี้อยู่เลยก็เพราะเหตุผลนี้แหละครับดังนั้นแล้วทำยังไงก็ได้ให้แป้งให้ข้าวสารที่อยู่ในข้าวเปลือกอ่ะมันอิ่มตัวด้วยน้ำแล้วมันคลายตัวสมบูรณ์ก่อนพอมันคลายตัวสมบูรณ์ปุ๊บมันจะทำให้ต้นข้าวที่เราหว่านลงไปในดินนะเพื่อนๆ โตเร็วมาก สองสาม วันไปมองนี่เขียวปึ๊ดเลยเรื่องนี้มันได้เสียงสะท้อนมาจากทางพี่ประเสริฐไผ่ล้อมสะท้อนมาเขาเขาเจอปัญหาเรื่องของเขาไม่สามารถที่จะหว่านข้าวได้ในในการแช่คืนหนึ่งพอน้ำเต็มทุ่งเลยเขาไม่รู้จักจะระบายไปไหนก็เลยนึกได้ว่าผมเคยพูดคลิปวิดีโอก่อนๆไว้ว่าให้จมน้ำไว้อย่างนั้นอย่าเอามันออก แล้วพอเรารู้ว่าเราจะหว่านได้แล้วเราค่อยปล่อยน้ำออก แล้วก็บ่มไว้ สักคืนหนึ่งแล้วให้รีบหว่านให้หมดให้เร็วที่สุดอย่ายืดเยื้อนะเพื่อนๆนะข้าวที่แช่น้ำหลายคืนแล้วถ้าเราไม่รีบจบภายในเวลาอันสั้นเนี่ยนะผมจะบอกให้นะเอามีดฟันกระสอบเลยนะครับอืมถ้าข้าวที่มันมีเปอร์เซ็นต์การงอกดีๆแล้วก็งอกง่ายๆคืนตัวง่ายๆอย่างพวกกลุ่มข้าวจัดมินนะก็ นั่นแหละก็มาจากปัญหาที่ทางพี่เขา request มาหาผมนั่นแหละแล้วก็สงสัยไงสงสัยว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์ผมจมข้าวในน้ำสองคืนน่ะกับตอนแช่เม็ดอะยังไม่ได้บ่มนะแล้วพอเวลาผมเอาไปหว่านทำไมแค่สามวันเองมันใส่น้ำได้เลยอะเพราะเหตุผลนี้แหละครับคุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมที่เจอปัญหาว่าทำไมสามคืนแล้วมันยังเป็นหนออยู่เลยมันทำไมไม่ยืดเหมือนที่เราทำคลิปวิดีโอ ก็เอาวิธีการนี้นะครับ ไปปรับใช้ดู อี พี นี้ถือว่าเป็น อี พี แรกก็แล้วกันเพื่อนๆ แล้วต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวพันแล้วก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องนี้ เดี๋ยวลองมาคอยติดตามกันดูนะครับ